ปู่ฤาษีตาไฟโชว์เหล็กไหลได้จากถ้ำพระไทรงามเชื่อคนเมืองบังบดให้มาสร้างบุญ สวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ ทู เค Circle นั่นเองอยู่กับผมมารุตนะฮะก่อนที่เราจะไปดูเหล็กไหลอีกเช่นเคยนะอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะขอบพระคุณมากครับเราไปเจาะประเด็นของเหล็กไหลนี้กันเลยดีกว่าฮะ ปู่ฤาษีตาไฟโชว์หินสีดำนะครับที่เชื่อกันว่าเป็นเหล็กไหลได้จากจังหวัดพิษณุโลกเล่าว่าได้มาระหว่างที่พาคนไปสำรวจถ้ำเชื่อว่าคนเมืองบังบดให้มาสร้างบุญ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่วัดเนินสว่างม ยี่สิบเอ็ด นะครับวงเล็บบ้านเนินสว่างตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งมีการประกอบพิธีเบิกเนตรพระพุทธรูปองค์ใหญ่พระพุทธโลกนาคศาสดาความสูง เก้า เมตรหน้าตักกว้าง ห้า เมตรโดยมีชาวบ้านที่ศรัทธาเข้าร่วมงานรวมถึงครูบาเทพประทานพรหรือวงเล็บปู่ฤาษีตาไฟนั่นเองฮะหนึ่งในฤาษีที่ได้เคยเข้าไปในถ้ำพระไทรงามบ้านดงงูใหม่ตำบลเนินมะปรางอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก ที่พระอาจารย์มนัสเข้าไปปักกฎนั่งวิปัสสนากรรมฐานกระทั่งเกิดน้ำท่วมและไม่สามารถออกมาจากถ้ำนั้นได้โดยปู่ฤาษีตาไฟได้นำเอาก้อนหินสีดำนะครับที่เชื่อว่าเป็นเหล็กไหลซึ่งนำออกมาจากถ้ำดังกล่าวนำมาประกอบพิธีบวงสรวงเบิกเนตรด้วย โดยนำมาวางบนผิวน้ำในโอ่งน้ำมนต์และทำการหยดเทียนเพื่อประกอบพิธีครั้งนี้ซึ่งภายในโอ่งน้ำมนต์ปรากฏเห็นเป็นตัวเลขที่ชัดเจนมากคือ สี่ ห้า หก ทำให้ชาวบ้านต่างพากันนำโทรศัพท์มาถ่ายรูปเพื่อนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคกันมากมาย ครูบาเทพประทานพรหรือปู่ฤาษีตาไฟเล่าว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกสิบสอง นะครับได้นำคณะศิษย์พร้อมผู้ศรัทธาเดินทางไปสร้างพระแก้วมรกตที่บริเวณหน้าถ้ำจากนั้นก็พาลูกศิษย์ลงไปสำรวจถ้ำซึ่งบางคนที่ลงไปในถ้ำครั้งนี้ ก็มีอาการแปลกๆคล้ายมีอะไรบางอย่างเข้าสิงบางคนมีองค์ประจำตัวก็มีอาการเหมือนองค์ลงประทับซึ่งระหว่างนั้นตนเองได้สัมผัสได้กับสิ่งลี้ลับบางอย่างเชื่อว่าเป็นชาวบ้านเมืองบังบดที่อาศัยอยู่ที่นั่นโดยได้สื่อสารให้ตนเองเดินไปตรงจุดจุดหนึ่ง แล้วจะให้ของดี เมื่อเดินไปตรงเนินทรายในถ้ำก็พบกับก้อนหินสีดำขนาดไม่ใหญ่มากพอออกมาจากถ้ำ ก็เกิดลมฝนอย่างรุนแรงมีลำแสงตกลงมาที่พระแก้วมรกตด้านหน้าถ้ำซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นเหล็กไหลแต่พอเอาแม่เหล็กมาดูดก็พบว่าดูดได้จริงและเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คนเมืองบังบดในถ้ำให้ตนเองมาเป็นของดีช่วยเหลือคนซึ่งที่ผ่านมาก็ยังกลับไปสำรวจถ้ำอยู่หลายครั้งเพราะเชื่อว่าในนั้นต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างแน่นอน ปู่ฤาษีตาไฟยังได้บอกด้วยว่าสำหรับความเชื่อเรื่องเหล็กไหล ตนเชื่อว่าอยู่ที่ศรัทธาการสร้างบุญ การสวดมนต์มากกว่า หากไม่ทำดีแล้วอะไรก็ช่วยเราไม่ได้ และการที่ตนได้สิ่งนี้มาก็เชื่อว่าคนเมืองบังบดต้องการให้ตนมาสร้างบุญต่อนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข่าวข่าวเกี่ยวกับเหล็กไหล ที่จังหวัดพิษณุโลกอำเภอไทรไทรงามนะฮะขอโทษทีครับ ที่เป็นข่าวข่าวเกี่ยวกับมากที่พระท่านหนึ่งฮะที่ไปปรากฏแล้วก็น้ำท่วมกว่าจะช่วยออกมาได้ก็ถึง ห้าหก วัน นี่ก็เป็นความเชื่อนะฮะความศรัทธาของเหล็กไหลที่มีมายาวนานช้านานแล้วแหมผมเองก็อยากได้มาติดตัวสัก อันนะฮะไงก็ถ้าเรามีบุญเราก็คงได้บูชาเหล็กไหลอันนี้นะฮะ ก็เป็นข่าวข่าวสำหรับความเชื่อความศรัทธาของคนไทยและ ชนชาติอื่นก็ศรัทธาในเหล็กไหลนะฮะซึ่งเขาบอกหายากมาก ก็ข่าวข่าวคลิปนี้ก็เอามาฝากพี่น้องกันทุกท่านนะครับสำหรับผู้ชื่นชอบและผู้อยากศึกษาเรื่องเหล็กไหล คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมเม้มอย่าลืมแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe subscribe นะฮะท้ายนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ